Okay. <sighs> I'm here. Hey! I made it! <laughs>
Is everything all right?
Yeah! You can come up!
Um, you do know you have the walkie-talkie, right?
You can come up.
Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in in my backpack.
Um, what exactly? The gear should already be at the camp.
You will know when the time comes. Patience.
Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon.
Mm-hmm. I know.
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Green Hell นะครับผมหรือนรกสีเขียวนะครับผมก็ปีใหม่นะครับผมก็หาเกมอื่นๆมาทำคลิปบ้างนะครับผมเนาะก็เกมนี้จะเป็นเกมแนว Survivor นะครับ
Oh, uh, have you tied down the boat?
ผมก็ที่เรารู้จักกันนะครับผมเนาะก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผม
Jake, um,
ก็ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะน่าจะอยู่ใน
I know this might sound stupid under the circumstances,
ป่าดิบชื้นนะครับผมเป็นป่าฝนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นป่าฝนดีกว่าเพราะฝนมันตกบ่อย
um, but
เออ ในน่าจะอยู่ที่
I am glad we came back here.
บราซิลนะครับผมเพราะมันมีแมงมุมบราซิลด้วยใช่ไหม
Yeah, I feel you.
อ่าก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราได้รับบทนะครับผมเป็นเจคนะครับผมแล้วก็คือตัวละครนะครับผมก็จะมีมี
The place is beautiful. Still.
Still,
อากับเจคนะครับ ผมมีอานี่เป็นภรรยาของ
we can't forget what we came here for in the first place, I know.
เจคนะครับ ซึ่ง เจคเนี่ยก็น่าจะเป็นนักวิจัยพันธุ์พืชก็
But
ซึ่งเป็นตัวเราใช่
as soon as we're settled in,
ไหมส่วนมีอาเนี่ยจะ เป็น คนที่สามารถ
I am off to the Yabahuaca village.
สื่อสารหรือเป็นล่ามของชนเผ่าพื้นเมืองที่นี่ได้นะครับผม ก็อันดับแรกนะ
And what if they will not speak to us?
ครับผมภารกิจที่เขาให้เราทำแล้วก็คือการ
Come on, let's not get ahead of ourselves.
ตามหา เต็นท์ เออแล้วพี่ก็เจอเต็นท์แล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตแทนตัว
You're a phenomenal interpreter.
เองว่าพี่นะครับผมเพราะ
If anyone can communicate with them, it's you.
ว่ามันชินกว่าเนาะก็อาจจะมี
Mm-hmm, mm-hmm.
คนรุ่นราคาเดียวมาดู กันหรืออายุที่มากกว่าก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
Good thing I have an anthropologist at hand, Doctor Higgins.
นะเออโอเคก็อันดับแรกนะครับผมเขาให้เราติดต่อกับมีอานะครับผมอืมซึ่งเราก็เดี๋ยวนะขอมองซ้ายมองขวาก่อนเอ๊ะจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า <laughs> เออป่านี้เนี่ยผมมันค่อนข้างจะแบบ
Okay, I found the tent.
อ่า สัตว์ป่า เยอะนะครับผมโอเคถ้าเกิดมีช่วงไหนที่ผมเงียบก็คือจะปล่อยให้มันดำเนินดำเนิน
Is everything all right?
เนื้อเรื่องไปนะครับผม
The camp looks impressive.
โอเค
They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need.
Perfecto.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่วันที่สองแล้วเนาะ
Well,
อ่า
that's everything.
วันที่สอง
We're officially settled in.
You know what that means, don't you?
I remember the agreement, but maybe you should, maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone.
Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry.
ก็ว่าอยู่ว่าเสียงมันมา
It'll be all right.
เสียงมันมาจาก ไหน
Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner.
Romantic canned beans.
<laughs> Use your imagination.
โอเคครับ เหมือนเขาให้เรากด C ค้างเนาะ แล้วก็ดูที่สมุด อ่า เหมือนให้เราก่อกองไฟนะครับผม โอเค เฮ้ย วิ่งกันให้เยอะเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ พวกอีกัวน่าเนี่ย อ่า หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับผม อ่า ตามหาวัตถุที่จะเอามาก่อกองไฟได้นะครับ ก็ ก็ ก็น่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับผม วัตถุดิบ โอเค มา ไหน เฮ้ย มีมีด อ่า สบายแล้ว อย่างนี้สะดวกแล้ว เออ อย่าได้เข้ามานะบอกเลย
Honey, I can't seem to find a bag or two.
หวดนะ
Are you sure you brought everything?
เออ ลืมกระเป๋าเห รอ
Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing?
I'm not sure yet, uh, huh, but it feels that way.
<laughs> เหมือนจะลืมกระเป๋าอะไรสักอย่างนะครับผม พี่ก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน <laughs> มัวแต่สับต้นไม้นะตอนนี้ โอเค ก็ประมาณว่าเราต้องสับต้นไม้เนาะ แล้วก็หาพวกแบบวัตถุดิบ เมื่อกี้มาเห็นมันต้องมีกิ่งไม้เล็ก ก็เราสามารถสับต้นไม้ เออ หรือเราสับ อ่า พวกไอ้นี่ พวกแบบกิ่งไม้ให้มันกลายเป็นไม้ท่อนเล็กๆได้ โอเค ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ก็ได้มาเล่นก่อนรอบนึงแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม เอาเท่าที่รู้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค อือฮึ อ่า ตอนนี้เป็นบทเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเล่นคนเดียวไปก่อน แล้วเดี๋ยวใน อี พี หน้าอาจจะมีมาเล่นอีกสองคนนะครับผม เนาะ ก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม ก็ตะกิกับหอมนะครับผม <laughs> หอมซอย อ่า โอเค อ่ะ มาครับผม สับ อืม อ่าฮะ อ่า อ่า เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราขาดกิ่งไม้อยู่เนาะ อืม นี่ท่อนไม้ สับมา อือหือ อืม โอเค โอเค เก็บไป อ่า น่าจะได้กองไฟแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ ผม
Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter?
Um, remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment?
หา
<sighs> Don't tell me.
<laughs>
Yeah, we have no fire.
ไม่มีไฟแช็กซะงั้นไอ้
<sighs> Not a single lighter, nor box of matches.
บ้า
Uh, we, we ordered both. Did you check everywhere?
I did. You need to do it the old-fashioned way.
มาครับ
Well, not the best start of the expedition.
โอเค เราต้องเข้าสู่การแบบ <laughs> สมัยลูกเสือนะครับผม ปั่นเนาะ ปั่นไฟอะนะครับผม ยุคสมัยใหม่นี้เนี่ยผม เจนนี้อาจจะไม่มีการปั่นไฟกันแล้วนะครับผม ในยุคพี่มีการปั่นไฟนะครับผม <laughs> เออ โอเค มา มา อันดับแรก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเราจะมี อืม เอ๊ะ เรา เราสามารถใช้กิ่งไม้ได้นี่หว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเปลือกไม้ โอเค โอเค อ่า ไม้เล็กหนึ่งอัน แล้วก็ไม้ใหญ่ เออ หนึ่งอัน อืม โอเค ประดิษฐ์อ่า
Hmm.
กลาย เป็น
I need to find something dry.
โอเค แล้วเราก็ยังไง อ่า อืม เราต้องใช้อุปกรณ์ โอเค ก็ประมาณว่าเราต้องใช้อุปกรณ์นะครับผมที่เราทำเมื่อกี้ ปั๊บ อ๋อ โอเค เรามีรังนกอยู่ เป็นเชื้อเพลิงได้ เมื่อกี้เก็บมา โอเค
Bitch!
อืม เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ไฟก็ อ่า
Oh, Mia! The fire is burning.
Coming. Give me a minute.
How do you do it?
Hmm? What?
You seem so calm.
I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
ขอขัดจังหวะนิด นึงนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะเป็นการดำเนิน
Oh, I don't know.
เนื้อเรื่องเนาะ
Jaguars, venomous spiders, and snakes.
เดี๋ยวพี่จะเงียบไว้ โอเค
Let's not forget the scorpions. <laughs> A mere ant's bite hurts like hell.
I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something, make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness.
I love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book.
Yeah, and if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, cariño.
Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabahuaca.
Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you.
They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper.
Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to.
โอเคครับผม เราก็เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ <laughs> แป๊บเดียวเองสามวันแล้วเนาะ เออ เรามาอยู่ที่ในป่านี้ได้สามวันละ อ่า ดูซิมันให้ทำอะไร อือหือ อ่า เหมือนจะให้เราหาอะไรสักอย่าง อ๋อ นี้หรือเปล่า อ๋อ โอเค มีอาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับผม ก็คือออกไปแล้ว คือเขาต้องการให้เราติดต่อหาเขาด้วยวิทยุ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไม่ได้ลืมที่จะบอกรักเราด้วย <laughs> เออ แหม น่ารักจริงๆเลยเมียเนี่ย
Hello? Mia?
Hey, sleepyhead. Finally up?
Where are you?
I should reach the village shortly.
Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings.
I know, I know. I read your book.
Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all.
<laughs> Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't.
โอเคครับ มันบอกว่า อ่า เขา <laughs> ต้องบอกว่ามีอาบอกมาว่าเขาได้ทิ้งของขวัญไว้ให้เราแล้ว อ่า เดี๋ยวเราหาของขวัญเราก่อน อ๋อ อะไรนะ นาฬิกาเหรอ โอเค ได้ละ นาฬิกา โอ้ สวยอยู่ นาฬิกาตัวนี้จะเป็นเหมือนบอกค่าสถานะเราด้วยนะ ว่าค่าหิวค่าอะไรอย่างเงี้ย
Ah, exactly what I wanted. It even has solar batteries.
And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days, but stress can wear you out.
Tell me about it.
โอเค มันให้เราตรวจสอบนาฬิกานะครับ โดยการกด F ค้าง แล้วเราสามารถเลื่อนลูกกิ้งนะครับผม ขึ้นลงได้ อ่า โอเค มันบอกว่าต้องหาอะไรที่ใช้เป็นอาหาร โอเค เมื่อกี้เราเจอแล้วใช่ไหม หรือว่าเราต้องเก็บให้หมด อ่า ไม่เป็นไร จะเก็บให้หมดเลยแล้วกัน เออ สายเก็บแต่ถนัดอยู่แล้ว หาของกินนี่บอกเลยเรื่อง ถนัด
Warning number one.
อ๋อ
So, I'm on the expedition with my wife, Mia. Hey, Mia. Hey, Mia. Say hello.
Oh, hello.
Tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do?
Uh, well, I'm going to meet the Yabahuaca tomorrow.
I'm worried, you know.
ยาหัวคาเหรอ
Of course you are.
อืม
But I'm ready, don't you think?
I believe so. Uh, it's still dangerous.
อันนี้มันคือ เครื่องบันทึกเสียงนะครับ
I know. Don't worry.
Okay, that's all for now. It was...
Mia?
And Jake Higgins, day one.
<laughs> โอเคครับผม น่าจะชื่อเผ่ายาหัวคาใช่ไหม อ๋อ นี่ไง น่าจะเป็นแบบเหมือน อ่า ชนเผ่ายาหัวคานะครับผม ข้อมูลเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นสมุดบันทึก แต่จะว่าไปเดี๋ยวนะ ไอ้ quest ที่มันให้เราทำก็คือหาอาหารเนี่ย เราหาจนหมดแล้วนะ เหลือแต่ถั่วกระป๋องเนี่ยที่มันเก็บไม่ได้ นี่หรือว่ามีอามันเอาแอบมาซ่อนไว้ตรงนี้หรือเปล่า อ่า เอาไว้แอบกินตอนกลางคืน พี่รู้นะ เพื่อนๆหรือน้องๆนี่ชอบแอบของไว้กินตอนกลางคืนใช่ไหม <laughs> เออ เพราะพี่ก็เป็นเหมือนกัน <laughs> ไหน มีไหมตรงใต้โต๊ะ ใครแอบเอาอะไรไว้ หึ กิ่งไม้ เออ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ <laughs> เออ เออ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวนะมีมีด อืม ไหน ใครเอาอะไรมาซ่อนไว้หรือเปล่า ไหน ของกินอยู่ไหน เอาออกมา <laughs> อยู่ป่าคนเดียวก็น่าจะหลอนสติ แบบ <laughs> น่าจะแบบเขาเรียกอะไร สุขภาพจิตแย่เลยครับผม โอเค เดี๋ยวข้างบนมีไหม ไหนวะ มันหมดแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวมันให้เรากิน อ๋อ มันให้เรากิน โอ้โห กูก็หาไปเถอะ
Well rested and well fed.
Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance.
I'll try to take good care of it. Have you found them yet?
See, and as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here.
But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them.
Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find.
โอเค เดี๋ยวเราตอบก่อน
Just be careful, please.
I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often.
You're right. They're suspicious of technology.
If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry.
<sighs> All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here.
โอเคครับผม เขาบอกให้เรา อ่า ตรวจสอบกระดานนะครับผม อ๋อ นี่น่าจะเป็นข้อมูลของเผ่ายา ยาโฮคา เออ ยาโฮคา ใช่ไหม ยอบาฮัวคาดิ เออ โอเค อือฮึ อือฮึ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เป็นประมาณว่าเป็นชนเผ่าที่อยู่ที่พื้นเมืองนะฮะ เออ โอเคครับผม ก็เหมือนคล้ายๆจะมีแบบเป็นนักรบ แล้วก็มีแบบเป็นชาวบ้านใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ อ่า กบที่มีพิษนะครับผม อืม ตัวนี้น่าจะเป็นกบลูกดอก กบลูกดอกพิษนะฮะ หรือกบลูกศรพิษก็ได้นะครับผม แล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีข้อมูลว่าตัวมันอ่ะ มัน มัน มันอันตรายเนี่ยผม ถ้าเกิดเรา ไปกินมันเข้าไปอย่างเงี้ย เราก็จะติดพิษนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คืองูนะครับผม เป็นงูหางกระดิ่งนะครับผม เป็นงูพื้นเมือง แล้วก็เกี่ยวกับสมุนไพรด้วย เออ สมุนไพรตัวนี้น่าจะรักษาได้ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นสัตว์พื้นเมืองนะครับผม ว่ามันสมเสร็จ มีคาบิบาร่าด้วยเนาะ อามาเดโลด้วยเหรอ โอ้ อามาเดโล น่าจะคล้ายๆเป็น เป็นคล้ายๆแบบตัวนิ่มใช่ไหม เออ แต่ว่าน่าจะเป็นคนละส่วนกัน รู้สึกว่าอามาเดโลจะตัวเล็กกว่าตัวนิ่ม เออ อันนี้สมเสร็จ สมเสร็จจะไม่ใช่ <laughs> เออ สมเสร็จนี่มันก็ แต่สีมันไม่ ไม่ใช่ขาวดำแล้ว น่าจะอีกสายพันธุ์หนึ่ง เออ พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่า เออ แต่เห็นส่วนใหญ่จะเห็นเป็นตัวสีดำ สีน้ำตาลไม่ค่อยเห็นนะครับผม ส่วนคาบิ คาบิบาร่าเนี่ยหาดูได้ในสารคดีนะครับผม เป็นหนูที่ชอบอยู่ใกล้ๆแบบแหล่งน้ำนะครับผม ก็คือเป็นสายพันธุ์สัตว์ฟันแทะ อ่า ตัวใหญ่ๆนะครับผม เออ เป็นหนูตัวใหญ่ ซึ่งชอบอาศัย เออ เออ หรือมีอีกชื่อ ชื่อเรียกหนึ่งนะครับผม ที่คือที่แบบคนเขาเรียกกันก็คือหนูน้ำ อ่า เรียกได้ทั้งหมดเลย ทั้งคาบิบาร่าหรือหนูน้ำก็ได้ เออ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นถิ่นฐานนะครับผมของ อ่า พวกของชนเผ่านะครับผม เนาะ โอเค จะว่าไปมันก็สวยดีเหมือนกันนะ <laughs> คือถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่เป็นอันตรายต่อเราก็น่าจะแบบ น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีเลยเนี่ยผม แต่ปัญหาคือเหมือนอ้างอิงมาจากเกาะเกาะหนึ่งนะครับผมที่ว่าเขาปิดกั้นจากโลกภายนอกนะครับผมที่เหมือนแบบ อ่าเขา ชนก็มีชนพื้นเมืองเหมือนกันเนาะ คนกลุ่มนี้ก็จะแบบว่าเขาจะไม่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 ต้อนรับบุคคลภายนอกเลยนะ จะโจมตีเลยนะครับผม โอเคเขาบอกให้เรากด F ค้างไว้นะครับผม แล้วก็ไปทางทิศทางเหนือนะครับผมเพื่อหา เพื่อหายา เพื่อหาต้นยาสูบนะครับผม โอเค เราต้องไปหาต้นยาสูบ อือฮึ คือจะเมากันแต่หัววันเลยทีนี้ <laughs> แต่ว่าต้นยาสูบนะครับผมสามารถเอามาทำยาได้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าเราเอาไปสูบได้อย่างเดียวนะ เออ เออ และอีกอย่าง อ่า เรื่องยาสูบนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเนาะ ก็อย่าไปลองนะครับผม <laughs> คนที่สูบอยู่แล้วก็อยากให้เลิกได้นะครับผม มันเป็นอันตรายต่อร่างกายเนาะ <laughs> โอเค อ่า โอเค เราเจอแล้ว เราเจอเชือกแล้วนะครับผม ข้างบนมันต้องมีต้นยาสูบแน่นอน ไป อินไป อ้าว เชือกนี่มันเหมือนเชือกใหม่ๆเลยนะ มัน อืม โอเค ปีนขึ้นไป
Shit!
เอา
Oh,
ไอ้
fuck me.
ไอ้เจ๊กเออ โอ้ยตอนนี้เราบาดเจ็บนะครับ
Mia,
ผม
I know I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good thirty feet.
สามสิบ ฟุตเหรอ
Dios mío, are, are you okay?
I'm not sure.
Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself.
โอเค เขาให้เราตรวจสอบนะครับผมว่าเรามีบาดแผลตรงไหนบ้าง งั้นกดที่แว่นขยายไป อ่า เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นี่ไม่ นี่ไงเจอละ
Oh, that's definitely not good. Uh, it's, it's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about.
In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it?
อืม เราจะตอบว่าอะไร เอาเป็นว่าเราจำไม่ได้แล้วกัน
I can't say that I remember.
Look for Molineria. It has uh, long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers.
Okay, I'll go look for it.
You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound.
Roger that. Over and out.
โอเค ตอนนี้มันให้เราไปตามหานะครับผม ใบมูลิเนเรียนะครับผม อ่า รูปทรงก็จะเป็นใบยาวๆ มีดอกสีเหลืองนะฮะ อ่า ไหนวะ <laughs> ต้นไหน อ้า โอ้โห เดินมาปุ๊บเจอปั๊บเลย นี่ครับผม นี่ ใบนี้แหละ โอเค อือฮึ เราก็ ก็เอามาประดิษฐ์แล้วกัน ผ้าพันแผล เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วเราเอามาพันแผลเลย อืม นี่ลากเข้ามา อ่า เรียบร้อยครับผมก็วิทยุบอกมีอานะผมรายงานนะผม
Here I am, all wrapped up nicely.
Oh, does it hurt?
มันมันถามว่าเราเจ็บหรือเปล่าก็ต้องตอบไปว่าเจ็บสุดๆไปเลย
Uh, like hell.
Aw, pobrecito mío. Imagine I am hugging you now.
Mm-hmm.
Better?
Ah, a bit better. Yes. So, how are you doing?
I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side.
Why are they opposed?
อ๋อ
I think... I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Yabahuaca basically have two factions.
Sounds dangerous, Mia. Be careful.
I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic.
โอเคครับผมก็ผ่านมาแล้วสามสิบสองวันเนาะ
Jake, please come in. Jake, I need you here. Jake, please, please answer me.
Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia!
โอเค ครับผม
What the hell's going on over there?
เหมือนจะเกิดอะไรขึ้นแล้วนะฮะ เหมือนเกิดอะไรขึ้นกับมีอาแล้วนะครับผมโอเคเขาบอกว่าตามหามีอานะครับผมแล้วไปตามที่ไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อโอเค
Huh?
โอเคครับผม ก็เหมือนจะล่วงไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะ <laughs> เออแล้วตอนนี้มันเดี๋ยวนะ
Hello?
อ๋อ
Jake, what the hell is going on there? Oh, come on, speak to me, Jake. ¿Por qué no me respondes? Joder.
โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็เหมือนมาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวนะ แสงมันช่างจ้าอะไรอย่างนี้ โอเคครับผมก็มีประมาณนี้เนาะอ่าประมาณนี้ก่อนนะครับผม <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับกับเกม Green Hell นะครับผม เออก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลย และช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook แฟนเพจ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม แล้วก็ติดตามนะครับผม อี พี สอง นะครับผมในเร็วๆนี้เนาะจะไม่ได้มาแค่คนเดียวนะครับผมก็จะมีเพื่อนๆมาร่วมด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใน อี พี หน้านะครับ